بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وإن الباطلا باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้ตัวกับผมได้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ใน ช่วงของ การเรียน สี่สิบ หะดีษในการตัรบียะห์วัลมันฮัจ สี่สิบ หะดีษในการ ขัดเกลาตัวเองและ เป็นแนวทางไปการเรียกร้องสู่ผู้อื่น Alhamdulillah Alhamdulillah บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาต ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงไว้ชีวิตผมและก็พี่น้องทุกท่านให้อยู่ถึงเดือนรอมฎอน ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Alhamdulillah วันนี้เราเดินทางมาถึงในตอนที่ห้า กับหะดีษที่ห้า ของหนังสือ สี่สิบ หะดีษ ฟิตตัรบียะห์วัลมันฮัจ ของเชคอับดุลอาซีดอัลซัดฮาน Alhamdulillah เราได้เรียนรู้ ในเรื่องซิฟัตหรือว่าอัคลากต่างๆตั้งแต่หะดีษบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่มาแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ นะครับความยุติธรรม การคุณค่าของความรู้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็น จุดประสงค์ในการมา แลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้เพื่อให้เรานั้นขัดเกลาตัวเอง และก็คอยตักเตือนผู้อื่น Alhamdulillah หะดีษที่ห้าวันนี้นะครับ อยู่ใน มันอยู่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม โดยมี หะดีษดังต่อไปนี้นะครับ บิสมิลลาห์ อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا كأنهم تقالوها فقالوا وأين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر قال أحدهم أما أنا فإني أصلي الليل أبدا وقال آخر أنا أصوم الدهر ولا أفطر وقال آخر أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أنتم الذين كنتم كذا وكذا أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني أخرجه شيخان Alhamdulillah ทีนี้เรามาดูความหมาย นี้กันนะครับ รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า จาอะซะลาซะตุเราะฮติน ได้มีชายนะครับสามคนเนี่ย จาอะซะลาซะตุเราะฮตินอิลาบุยูติอัซวาจินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีชายสามคน มายังบ้านของบรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยัสอะลูนะอันอิบาดะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพวกเขาเหล่านั้น ก็ได้ถาม กับบรรดาภรรยาของท่านนบี ถึงการอิบาดะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะลัมมาอุคบิรู และเมื่อบรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าว แก่พวกเขาเหล่านั้นแล้วเนี่ยกะอันนะฮุมตะกอลูฮา พวกเขาเหล่านั้นก็มีการนึกคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก นะครับ ฟะกอลู พวกเขาจึงกล่าวว่าวะไอนะนะฮนูมินันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเรารู้สึกว่าเราทำอิบาดะห์น้อยเช่นนี้เนี่ย และเราเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอดกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิวะมาตะอัคร ผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันว่า ฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับการอภัยโทษจากบาปที่ผ่านมา และกับบาปที่จะตามมาหลังจากนั้น กอละอะฮะดุฮุม คนหนึ่งในหมู่พวกเขาก็กล่าวขึ้นว่าอัมมาอานาส่วนฉันนั้นฟะอินนีอุศลลิลไลละอะบะดา ฉันจะละหมาด ทั้งคืน โดยไม่พักเลยละหมาดทั้งคืน วะกอละอาคอรและอีกคนก็กล่าวว่า อานาอาซูมุดดะฮ์วะลาอุฟติร ฉันก็จะถือศีลอดตลอดทั้งปีโดยไม่ละศีลอดเลย วะกอละอาคอร และคนที่ กล่าวว่า อานาอะตะซิลุนนิซาฟะลาอะตะซะวะจุอะบะดา ฉันจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับบรรดาหญิงสตรี และจะไม่ขอแต่งงานตลอดไป ฟะจาอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาล ครั้นเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มายังพวกเขาฟะกาละท่านก็ได้กล่าวว่า อันตุมุลลซีนะกุนตุมกะซาวะกะซา พวกท่าน เช่นนั้นเช่นนี้ใช่ไหมที่พวกท่านกล่าวว่า จะละหมาดตลอดทั้งคืนจะถือศีลอดโดยไม่ละศีลอดและจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับบรรดาสตรี ตรงนี้เป็นในเชิงคำถามว่าพวกท่านเหล่านั้นกล่าวเช่นนั้นใช่ไหม อามาวัลลอฮิ ดังนั้นขอสาบานด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนีละอัคชากุมลิลลาห์ วะอัตกากุมละฮ์ แท้จริงฉันเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่าพวกท่านลากินนี่แต่ถ้าว่าฉันนั้น อาซูมวะอุฟติร ถือศีลอด แล้วก็ละศีลอด วะอุศอลลีวะอัรกุด ทำการละหมาดและทำการพักผ่อน วะอัตซาวจุนนิซา และทำการแต่งงานกับบรรดาหญิงสตรี ฟะมันรอกิบะอันซุนนะตี ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ไม่ประสงค์ในซุนนะห์หรือแบบอย่างของฉันก็คือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นฟะไลซะมินนีเขาก็ไม่ใช่พวกของฉัน Alhamdulillah นี่ก็คือ ความหมายโดยรวมของความหมายนะครับของหะดีษบทนี้ทีนี้เราจะมาดู นะครับการอธิบายหรือว่าการดึงข้อคิด ในแต่ละประโยคในแต่ละตอนของหะดีษบทนี้ว่า เชคอับดุลอาซิซอัสซัดฮานได้ อิสติมบาตหรือว่าให้ข้อคิดอะไรจากเราบ้างจากหะดีษบทนี้ ในตอนที่ว่ายัสอาลูนะอันอิบาดะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ แสดงให้เห็นถึงว่า บรรดาชะบาบบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม บรรดาพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยฮัรซุนอะลามุตาบะอะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขานี่จะให้ความสำคัญในการที่จะปฏิบัติทุกย่างก้าวให้เป็น ให้เสมือนอย่างเช่นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยความที่เขานั้นนะครับ อยากที่จะให้ปฏิบัติให้ตรงตามแบบอย่างของท่านนบี กะอันนะฮุมตะละ ตะกอลูฮะอันนัลอิบเราะห์บินกัยฟลาบาลุกุม นะครับ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้นึกคิดว่าเมื่อภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกเกี่ยวกับอิบาดะห์ของท่านนบีแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ได้มีความคิดกับตัวของเขาเองว่าฉะนั้นเราเนี่ย ถือว่าทำอิบาดะห์ได้น้อยมาก นะครับในความคิดของเขา พวกเขาจึงได้กล่าวว่าวะวะไอนะนะฮนูมินันนบีและเราจะอยู่ส่วนไหนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล่ะ ผู้ที่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งบาปที่ผ่านมาแล้วและบาปที่จะตามมานะครับ นั่นขนาดคนที่ได้รับการ นะครับคนที่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ย เขายังมีการทำอิบาดะห์ถึงขนาดนั้นฉะนั้นเราล่ะ เราจะต้อง ทำให้มันมากกว่านั้น นะครับ โดยมีคนหนึ่งเนี่ยกล่าวว่า ฉันเนี่ยนะครับจะละหมาดตลอดทั้งคืนเลย ตลอดไป นะครับจะละหมาดทั้งคืนเนี่ยทุกคืนเลย โดยไม่พัก และอีกคนก็กล่าวว่าฉันเนี่ยจะถือศีลอดตลอดทั้งปีเลยโดยไม่ละศีลอด และอีกคนนึงก็กล่าวว่าฉันเนี่ยจะไม่ขอยุ่งเกี่ยว ไม่ขอแต่งงานตลอดไป ตรงนี้เนี่ยใช้บอกว่าอันนะอิสติฮซานะอักลีลิลอามัล ลายุซัยรุฮูมัชรูอันอิลลาบิตักรีลิชร การนึกคิด นะครับการนึกคิดขึ้นมาเองนะครับหรือว่าใช้ใช้สติปัญญาของเรานึกคิดขึ้นมาเองในเรื่องของอามานอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยนะครับ ลายุซัยรุฮูมัชรูอันไม่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ศาสนาให้การบทบัญญัติมา อิลลาบิตักรีลิชร เว้นแต่นะครับศาสนานะครับ ที่ชัดเจน นะครับอย่างเช่นการละหมาดห้าเวลา ละหมาดซุบฮีสองรักอะห์เราว่าเรา นะครับมีความแข็งแรงอีกขอทำอีกสองกลายเป็นสี่ นะครับอย่างนี้นั่นคือการนึกคิดโดยการใช้สติปัญญา ของเราเองแต่ ในแบบฉบับซุนนะห์หรือการบทบัญญัตินะครับ มัชรูอะห์ตรงนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้เราเห็นว่าละหมาดซุบฮีนั้น ทำสองรอกะอัต ฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยการนึกคิดขึ้นมาเองเกี่ยวกับการอามานอิบาดะห์เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ ไม่เป็นการตอบรับนะครับ فقال أنتم الذين كنتم كذا وكذا المنهج القويم في تثبت من الأخبار แนวทางที่สำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามพวกเขาในเชิงคำถามว่า พวกเจ้าใช่ไหมที่กล่าวเช่นนั้น ที่กล่าวทั้ง สามสถานการณ์นั้นน่ะพวกท่านกล่าวเช่นนั้นใช่ไหม ตรงนี้เป็นมั่นหัจหรือว่าเป็นแนวทางให้กับเราในการที่ตะซับบุตมินันอัคบาร ในการที่เรานั้นจะต้องตรวจสอบข่าวสารหรือว่าตรวจสอบในสิ่งที่ได้ยินมานะครับจะต้องมีการตะซับบุตต้องมี ข่าวสารที่น่าเชื่อถือนะครับท่านนบีแค่แค่ตอกย้ำว่าพวกท่านใช่ไหมที่กล่าว สิ่งเหล่านั้นมานะครับเราจะต้อง ตรงนี้นะเชื่อว่าเราต้องมีการตะซับบุตฟิลอัคบาร เราจะต้องให้ความยืนยันให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวสารนั้นเสียก่อน ก่อนที่จะว่าในขั้นตอนต่อไป นะครับ อามาวัลลอฮิ อินนีละอัคชากุมลิลลาฮิวะอัตกากุมละฮู ตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนีละอัคชากุมลิลลาฮิวะอัตกากุมละฉันเนี่ยมีความคุชัวมีความนอบน้อมมีความตักวา มากกว่าพวกท่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียอีกเนี่ยนะครับ ตรงนี้เชคก็ถอดบทความมาว่าจาวาซุตัซกียะตุนนัฟส์ลิลมัสลฮะ อนุญาตให้ ให้ตัซกียะห์หรือว่าให้ ข้อดีของตัวเองเนี่ยลิลมัสลฮะเพื่อเป็นการแก้ไข นะครับ ไม่ใช่การโอ้อวดนะเป็นการตัซกียะห์ เพื่อให้เกิดมัสลฮะ แต่ถ้าการตัซกียะห์ตัวเองแล้วเกิดให้เกิดลินกิเบตการโอ้อวดนี้อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เช่นในการที่ คนเราเนี่ยนะครับจะบอกข้อดีในตัวเองเพื่อให้เป็นแนวทาง หรือว่าเป็นข้อ แนวแนวทางหรือว่าเป็นข้อชี้แนะให้กับผู้อื่นเนี่ย อันนี้ก็สามารถกระทำได้นะครับแต่ให้เรานั้นเนียดเพื่อมัสลฮะห์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมิใช่การโอ้อวด และประโยคสุดท้ายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตรงนี้ ประเด็นสำคัญเลยที่เราจะต้อง พูดคุยกันก็คือฟะมันรอกิบะอันซุนนะตีฟะลัยซะมินนี และผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของฉัน ก็คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะลัยซะมินนี เขาก็ไม่ใช่พวกของฉัน เขาก็ไม่ใช่พวกของฉัน ดังนั้นเนี่ย ผู้ใดก็ตามที่เขาเนี่ยนึกคิดด้วยกับปัญญาของเขาเองนะครับ ในการที่จะเพิ่มแต่งหรือว่าลดหย่อน ในสิ่งที่ศาสนา มีบทบัญญัติมาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับถือเป็นการบิดอะห์ และการงานนั้นของเขาก็ ใช้ไม่ได้ กาลอิมามชาติบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านอิหม่ามชาติบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะฮาซิฮิลอิบาเราะห์ อัชัดดุชัยอินฟิลอินการ ไอข้อความตรงเนี้ยนะครับ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันพูดใครก็ตามที่ไม่ประสงค์ หรือว่าไม่ตามแบบอย่างของท่านของฉันของท่านนบีเนี่ยฟะไลซะมินนีเขาก็ไม่ใช่พวกของฉันเนี่ย อัชัดดุชัยอุฟิลอินการนะครับ เป็นสิ่งที่ รุนแรงยิ่งในการที่จะปฏิเสธสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลัมยะกุนมาอินตะซุมุฮุอิลลาฟิอลุนมันดูบเอาตัรกุนมันดูบอิลาฟิอลุนมันดูบอาคร ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้ถึงว่าเราเราเนี่ยจะต้องทำสิ่งที่เป็นมันดูบหรือว่าบ้านเราที่เรียกว่าสิ่งที่เป็นสุนัตเนี่ยนะครับ ให้มากๆสุนัตนี่ก็คือตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนอาจจะเข้าใจว่าสุนนะก็คือทำแล้วได้บุญ ไม่ทำไม่เป็นไรแต่การที่เราเรียกตัวเองว่าอัชอะฮลุสุนนะวัลญะมาอะห์ เนี่ยก็คือต้องตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยิ่งโดยเฉพาะ ถ้าเป็นตอละบิลอิลม์หรือผู้ที่แสวงหาความรู้ แนวทางของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยคำว่าสุนนะห์นี่ คือแนวทางที่เราจะต้อง ยึดยิ่งปฏิบัติกับสิ่งนั้นนะครับคือฟัรดูเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเราแล้วก็สุนนะห์เนี่ยต้องให้เคร่งครัด อันนะลุซูมุสซุนนะห์ลายะกูนุอิลลาบิลอิตบา ดังนั้น การที่บอกว่าเราตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าเรายึดในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าอิลลาบิอิตบะในจนกว่ามันจะไม่เกิดขึ้น จนกว่าเรานั้นจะปฏิบัติดังเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติให้เราไว้เป็นแบบอย่าง นะครับนั่นคือการ นะครับนั่นคือการ ยึดในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอมฎอนที่จะมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำอะไรไว้ เป็นแบบอย่างให้กับเรา นะครับ ทั้งในเรื่องของการถือศีลอด ทั้งในเรื่องของการกิยามุตตะรอวีห์ นะครับทั้งในเรื่องของการอ่านกุรอาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างไว้ให้เรานั้นอย่างไรบ้างเราก็จำเป็นที่จะต้องตามแบบอย่างนั้นเพื่อให้ยึดเอาสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลาตะชัฟฟุกัษเราะตุลอามัลมุจัรรัดอันอิบาดะติลิศอฮิบิฮา ใครก็ตามที่ปฏิบัติ อามานต่างๆนานานะครับเยอะแยะหรือว่า ถือว่าตัวเองนั้นปฏิบัติอามานมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเขานั้นไม่ได้ทำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ มันอย่างเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินะฟะฮุวะรัด ผู้ใดก็ตามที่สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับหรือสิ่งเติมแต่ง กับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานั้นฟะฮุวะรัดดุน การงานของเขาเหล่านั้นนั้นก็จะถูกปฏิเสธ นะครับ ฉะนั้นแล้วท่านนบีทำไว้เท่าไหร่นั้น นะครับให้เราพยายามเก็บมันให้มากที่สุดนะครับถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนจนกระทั่งตื่นมาตะฮัจญุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกอย่างนี่มีสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีหนำซ้ำบางทีเรายังอาจยังเก็บไม่หมดด้วยซ้ำนะครับหรือมีบางสิ่งอาจจะเป็นสุนนะมัชฮูละสุนนะที่ ที่บางคนเนี่ยนะครับเพิกเฉยไปนะครับ อย่างเช่นสุนนะที่นะครับให้เรารีบละศีลอดนะครับแล้วก็ให้เรานั้นล่าช้าในการทานซะฮูร นี่ก็เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นตัวอย่างในเดือนรอมฎอน และในชีวิตประจำวัน นะครับเราเข้าห้องน้ำ เท้าไหน เราเข้าห้องน้ำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า เรามีดุอาอะไรบ้างในการที่จะทำกิจการงานต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสุนนะนบีตั้งมากมายเนี่ยเรายังไม่เก็บฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งที่จะไปเสริม เติมแต่งนะครับในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มันได้สมบูรณ์แบบมาแล้ว แต่เรานั้นพยายามที่จะเก็บเกี่ยวสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุด Alhamdulillah ก็ มียาวมีสั้นกันบ้างนะครับตาม ระยะเวลาของแต่ละตอนแต่ถือว่าให้เรานั้นได้ข้อคิดนะครับ ไม่มากก็น้อยจาก ไอ้ตรง ยี่สิบสามสิบ นาทีตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้ได้สัก ให้ได้เข้าไปเป็นข้อคิดนะครับ เพื่อให้เรานั้นฉุกคิดอยู่ตลอดเวลาให้เรานั้นมีการทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นพี่น้องครับ รอมฎอน ใกล้เข้ามาแล้ว เรามีอะไร ที่สงสัยหรือยังไม่กระจ่าง เกี่ยวกับเรื่องรอมฎอนเรื่องของการปฏิบัติตัวในรอมฎอน นะครับ ก็จะมีช่วงเวลาอื่นๆที่ มีคณาจารย์ได้ให้ค่อยให้คำแนะนำแล้วก็ให้ ในเดือนรอมฎอน นะครับฉะนั้น ขอให้เราตั้งใจที่จะให้รอมฎอนนี้เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวของเรานะครับให้เราคิดว่า มันกำลังจะเป็นรอมฎอนสุดท้าย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันจะสุดท้ายหรืออยู่ไม่ถึงหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ นั่นคือตักเดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนี้ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้บาละ ไวรัสตรงนี้นะครับโรคระบาดตรงนี้ให้หายไปโดยเร็ว นะครับโดยการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เรานั้น นะครับ ได้ กลับมาใช้ชีวิต เหมือนที่ผ่านมานะครับ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم جزاكم الله خيرا خيرا جزاء.